สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้มาพบกับผมช่อง Thanchanit เก้าเก้า วันนี้ผมขอคนละเก้าไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ก่อนหน้านั้นผมอยู่แถวรามสองครับ แต่พอขึ้นปีสองก็เลยต้องย้ายหอมาอยู่แถวแถวซอยรอดอนันต์หนึ่งและที่นี่เอง ผมก็บังเอิญได้เจอกับมีชัย เพื่อนเก่าสมัยเรียนม.ปลาย มีชัยพักอยู่กับแฟนชื่อตูน ผมกับมีชัยอยู่คนละชั้นกันนะครับ ผมอยู่ชั้นสามส่วนมีชัยกับตูนอยู่ชั้นสี่มีอยู่วันหนึ่ง เพื่อนของมีชัยก็มาพักที่ห้องแล้วเผลอหลับไป พอตื่นขึ้นมามันก็เล่าให้ฟังว่า กูฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาหา มาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่นะ และมันก็เล่าลักษณะของผู้หญิงที่เจอในฝันให้ฟัง ผมยาว ผิวขาว พอตูนได้ยินเรื่องที่เพื่อนมีชัยเล่า ก็เลยอยากรู้อยากเห็น และตกลงกันว่าจะลองเล่นผีเหรียญเพื่อถามให้รู้ไปเลยว่าผู้หญิงคนนี้มีจริงหรือเปล่า วันต่อมาตูน มีชัย และเพื่อนอีกคน ก็เล่นผีเหรียญกันตั้งแต่ช่วงเช้า โดยมีผมนั่งดูอยู่ห่างๆ ตูนเขาก็เขียนตัวหนังสือพยัญชนะเรียมไว้เรียบร้อย ซึ่งมันก็ดูเหมือนเหมือนกับผีถ้วยแก้วยังไงยังไง แล้วตูนก็ท่องคาถาเชิญวิญญาณมาลงในเหรียญ เท่าที่ผมจำได้ ตอนที่เล่นตูนก็ถามว่าที่นี่มีวิญญาณจริงตามที่เพื่อนฝันเห็นหรือเปล่า ถ้ามีจริงก็ให้มาอยู่ในเหรียญ แล้วเลื่อนไปที่คำว่าใช่ จากนั้นเป็นเรื่องเลยครับ เหรียญมันค่อยๆ ขยับไปที่คำว่าใช่จริงๆ ทั้งสามคนมองหน้ากัน แต่ก็พยายามตั้งสติเล่นต่อ ส่วนผมก็อึ้งครับ เพราะผมไม่เคยเล่นผีเหรียญ ผีถ้วยแก้วมาก่อนเลย หลังจากนั้นตูนก็ถามต่อว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม คำตอบคือใช่ แล้วทำไมถึงตาย เหรียญก็ขยับไปเรื่อย ค่อนข้างเร็วจนเป็นคำว่าผูกคอตายกับพัดลม พวกผมเริ่มมองหน้ากันอีกครั้ง ตูนก็ยังคงถามต่อ แล้วชื่ออะไร คำตอบคือปู ทำไมถึงผูกคอตาย คำตอบคือแฟนไปมีคนใหม่ แล้วตูนก็ถามไปอีกหลายอย่าง แต่ผมจำไม่ค่อยได้แล้ว ที่จำได้แม่นคือคำถามสุดท้ายก่อนที่ตูนจะเชิญออก ตูนถามว่าหวยงวดนี้ออกอะไร เหรียญมันก็ขยับไปที่เลขยี่สิบเจ็ด ตูนเลยบอกว่าถ้าออก เดี๋ยวจะทำบุญไปให้ แล้วก็เชิญออกครับ พอเล่นเสร็จผมก็แยกกลับห้องไป โดยที่ไม่ลืมเขียนเลขยี่สิบเจ็ดไว้บนไว้บอร์ดที่อยู่ข้างฝา ถัดมาอีกสองวันเป็นวันหวยออก ผมไปทำธุระแถวตลาดบางกะปิ และก็ไม่ลืมซื้อหวยเลขที่ผีปูบอกมา แต่ก็ซื้อไม่เยอะหรอกครับ ซื้อไปปึกหนึ่ง พอบ่ายร้านเครื่องไฟฟ้าลงตีนสะพานลอยเปิดวิทยุฟังหวยออกพอดี ผมเดินผ่านได้ยินรางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก สองเจ็ด ผมหยุดแล้วถามเข้าอีกครั้งว่า ลุงเลขที่ออกเลขอะไรนะ ลุงบอกว่าสองเจ็ดเอาแล้วไง ผีปูบอกตรงเป๊ะ วันนั้นทำให้ผมมีเงินไปซื้อทีวีใหม่จอแบนมาได้เลย แต่พวกสามคนที่เล่นผีเหรียญกลับไม่มีใครซื้อหวยเลย และจากนั้นผมก็ไปหาซื้ออะไรเลี้ยงเพื่อน แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องซื้ออะไรให้ผีปูด้วย ผมก็เลยวานให้ตูนเล่นผีเหรียญอีกครั้ง เพื่อจะถามว่าเขาอยากได้อะไร และฝากขอบคุณเขาด้วย ช่วงที่เล่นเขาก็บอกว่าอยากกินไอ้นั่นไอ้นี่ ผมก็ไปซื้อหามาให้ โดยให้มีชัยอาสาสวดกรวดน้ำให้ เพราะมีชัยเคยบวชเรียนมา พอกรวดน้ำเสร็จ ตูนก็เล่นผีเหรียญอีก เพื่อที่จะถามว่าได้รับหรือยัง คนที่เล่นก็ทีมเดิมนั่นแหละครับ ผีปูก็บอกว่าได้แล้ว ทีนี้ตูนก็ถามว่าอยากได้อะไรอีกไหม และคำตอบก็ทำให้ทุกคนรวมถึงผมช็อก ผีปูตอบว่าอยากได้เลือด ขนลุกกันทั้งห้องเลยครับ ตอนนั้น ตูนตั้งสติแล้วพูดต่อ อย่าล้อเล่นกันสิ ที่ถามเพราะต้องการหาให้นะ คำตอบคือไม่ได้ล้อเล่น สุดท้ายตูนเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเชิญออกจากเหรียญนะ แต่เขาไม่ยอมออก พยายามอยู่นานสองนานจนออกไป แต่เรื่องมันไม่จบง่ายๆ แค่นั้นน่ะสิครับ มีชัยเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นเองประมาณตีหนึ่งกว่าๆ มีชัยนอนหลับอยู่ แต่ได้ยินเสียงแก๊กแก๊ก มีชัยมันก็งัวเงียตื่นขึ้นมา พอลืมตาขึ้นมา สิ่งที่เห็นคือตูนยืนถือมีดคัตเตอร์อยู่ปลายเตียงกำลังทำท่าเหมือนจะแทง ลองนึกภาพดูครับ ในห้องไม่เปิดไฟ เห็นแค่เงาสลัวสลัวถือมีด มันน่ากลัวมากๆ มีชัยรีบกระโดดออกจากเตียงแล้วเปิดไฟวิ่งหนีออกมานอกห้อง แต่มีชัยบอกว่าตอนเปิดไฟ เห็นหน้าตูนเป็นหน้าที่ไร้แววตา เหมือนคนตายยังไงอย่างนั้นเลย มีชัยไปเคาะประตูห้องเพื่อนอีกคนที่อยู่ชั้นเดียวกัน รอสักพักแล้วกลับไปที่ห้องดูตูน ปรากฏว่าตูนนอนกองอยู่ที่พื้น พอปลุกตูนตื่นขึ้นมา มีชัยถามว่าเมื่อกี้ตูนทำอะไร แต่ตูนกลับไม่รู้เรื่องอะไรเลย หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น พวกผมพร้อมใจกันย้ายออกกันหมดเลย ถ้าอยู่ต่อผมว่ามันคงจะหนักขึ้น แน่ๆ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ